คุณผู้ชมครับที่บริเวณด้านใน อบต.สลักไดเนี่ยก็จะมีในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ต่างๆมีการปลูกผัก มีโครงการต่างๆซึ่งอยู่ใน อบต.สลักไดเยอะนะฮะการปลูกการเรียนรู้ เทคนิคต่างๆมีให้เรียนรู้ที่นี่อบต.สลักไดนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นแล้วชุมชนก็ได้ประโยชน์นะครับคนในชุมชนได้ประโยชน์นะครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยได้คุณสายันพาไปดูม้า พาไปดูม้าเนี่ยคุณผู้ชมครับพาไปดูม้าครับ เป็นม้าจริงๆนะคุณผู้ชมเป็นม้าที่ใช้ขี่นั่นแหละฮะ เนี่ย คุณสายันก็พาไปดูม้า เสียดายไม่ได้เอาหลอดมาด้วยคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเอาหลอดมาด้วยก็จะดีฮะ นี่ฮะมันจะพยศไหมล่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดู นี่ฮะมันจะพยศไหมล่ะมันเหมือนพยักหน้าตาใส่ให้ ไม่รู้ละฮะไม่รู้ใจด้วยล่ะเนี่ยไม่มีเชือกไม่มีอะไรคล้องด้วย เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ เขาม้ามาเลี้ยงเอาไว้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่มาที่อบต.สลักไดก็จะเห็นม้าตัวนี้นะฮะเนี่ยเป็นม้า นะฮะสีน้ำตาลครับ น้องก็สีน้ำตาลไม่รู้เขาจะพยศหรือเปล่าดูดีนะคุณวิ่งให้ทันนะ ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมนี่ ดู นี่ ไม่พยศนะถ้าพยศนี่ต่างคนต่างหนีนะ หนีให้ทันนะ ตัวใหญ่ครับนี่ ก็ทางอบต.เขาเลี้ยงดู อย่างดีเป็นม้าที่สมบูรณ์มากเพศผู้นะ ใช่ป่ะ เพศผู้ตัวใหญ่นะฮะคุณผู้ชมโอ้ยังหล่อเลยนะ ถ้าเป็นคนก็สังห้าวนะ ยังหล่อเลยคุณผู้ชมนี่ ก็มีหัวอาหาร เหมือนเป็นหัวอาหารไก่เนาะ <laughs> เลี้ยงเอาไว้โอ้ดูยังหล่อคุณผู้ชมนะยัง ดู นะคุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวที่ องค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดก็จะเห็นว่าที่นี่เขาเลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรไว้ให้ดูกัน เป็นม้าที่สุขภาพดีครับที่เรามาดูใกล้ๆกัน นะครับยังรอเลยนะเนี่ย อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมนี่ประมาณนี้นี่หล่อไหมฮะ หล่อไหมครับนี่ นะฮะนี่คือภาพบรรยากาศของ องค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดซึ่งอยู่ด้านในนะคุณผู้ชม ถ้ามาแล้วก็ บอกว่าจะมาดูม้าก็ดูได้นี่
เป็นหญ้าเนี่ยหญ้า
อ๋อเป็นหญ้า
ใช่ไม่ใช่ฟาง
อ๋อเป็นหญ้าเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นหญ้า
มันไม่ใช่ฟางนะมันเป็นหญ้า
อ๋อ
เอาให้ม้ากิน
มันมากินคนกินได้ไหม คนก็กินได้ม้าก็กินได้ นะครับนี่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ต่างๆเขาปลูกผักปลูกอะไรไว้เป็นจุดๆต่างๆนะฮะคุณผู้ชมครับ นะฮะเป็นแบบนั้น นะครับอยากจะเชิญชวนอะไรบ้างที่อบต.สลักไดหันมาคุยกับกล้องหน่อยเร็ว อยากจะเชิญชวนอะไรบ้างอ้าวเชิญชวนหน่อย
เชิญชวนสได้
เออ <laughs> นี่คุณสายันนะคุณสายันนี่อันนี้คือทางฝั่งนี้เป็นไรชะอม ก็ปลูกผักปลูกชะอมทางนี้อ๋อนี่คุณผู้ชมดู นี่ฮะเป็นศูนย์การเรียนรู้ดูละหองที่คุณผู้ชมดู ดูละหองนะ ดูเขาปลูกเอาไว้ มีผัก ต่างๆเยอะแยะมากมายไปคุณผู้ชมเนาะนะฮะที่อบต.สลักไดจริงๆแล้วอยากจะเชิญชวนงี้ว่าคุณผู้ชมที่มาที่อบต.สลักไดเขาจะเห็นได้ว่า มีอะไรให้ดูเยอะแยะไป ไม่ใช่แค่เป็นศูนย์ราชการแต่ว่ายังมีอะไรให้ดูกันอีกบานตะไทยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นะฮะก็ขอบคุณด้วยครับที่วันนี้มาคุยงานครับแต่ว่า ก็ได้รายละเอียดต่างๆให้คุณผู้ชมได้ชมกัน พาคุณผู้ชมไปชมกัน นะเป็นแบบนั้นนะฮะมาคุณผู้ชมดู นะครับก็ร่มรื่นดีฮะคุณผู้ชม ร่มรื่นดี พามาดู พามาเห็น พามาดูพามาเห็นพา ให้มาเป็นอย่างที่คิด นี่ ดูสวยงาม อันนี้สนามกีฬา ที่ใช้ในการแข่งกีฬาเมื่อกลางเดือนกลางปีก็ใช้สนามบริเวณนี้ในการแข่งขันกีฬาของ องค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดซึ่งเขามีอยู่หลายเขตสวัสดีครับ เจอคนสวยด้วย นี่
มายังไงมายังไงนี่
เอาขี่รถมาด้วย นี่
กินเลย
ช่วยน้ำเตี้ยว
นอนอยู่บ้าน
โอ้เรียกกันมากัน
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือบุคลากรของที่นี่อีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็น creator ด้วย นี่เห็นไหมบุคลากร
ฝากตัวด้วยนะคะ
เมื่อกี้มาไม่เห็นอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ห้องประชุมกิน
อ๋อกินข้าวอยู่ไม่เคยกินข้าวบ่
ไม่เคยกินเลย อันนี้มาถึงมาไหนมาด้วยกัน
มาเมื่อกี้มา นะฮะ เอาก็มาธุระแหละเนาะเห็นที่นี่ก็มีศูนย์เรียนรู้เยอะเลย
เยอะ
เยอะ มีพวกการแนะนำพวกผลิตภัณฑ์ปลูกผักปลูกอะไรเห็นก็มีส่วน ไอ้ม้านี่เอามานานได้อย่างหรือเพิ่งมี
อ๋ออันนี้
แซ่นะ
แซ่โมยูเลย
อ๋อเมียนมาตูปะเอง
เมียนมาตูแต่ก็เมียนจรันตัวแต่ว่าแบบ คือแบบมีบะเมียนมันดงมาเด็กไว้แจกกิโยมโอยก็มี
อ๋อแต่เวียนมันชะลอนะเวียนมันเมงกะเซ่เมงกิกโยมาจีคลาเอง
ไอ้จี้จี้รอบ
มาด้านไหนจี
ก็ ยัก
แต่มันก็เชื่องอยู่ใช่ไหม
เชื่องอยู่
อ๋อ ดีจะไม่พยศใส่นะ
ไม่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มันจะมีกิจกรรมก็คือ เห็นบอกว่าครบวาระของ องค์การบริหารส่วนตำบลก็ครบวาระสมาชิก ที่นี่ก็มีอยู่กี่เขตนะ
มันเขตอะไรเองจำนานทาง
16
16 หมู่บ้าน
16 เขต
อ๋อ 16 หมู่บ้าน 16 เขตเจ้
ก็ประมาณนั้น ก็มีนายกองค์การบริหารด้วยก็ครบวาระใช่ไหม ก็จะมีการจัดเลือกตั้ง
ใช่
ในเร็วๆนี้ ก็เลยจะมาหาข้อมูลว่าเขาจะยังไงบ้าง จะหาข้อมูลไปทำสปอร์ตให้เขาก็เลยได้มาธุระที่นี่
อ๋อ ต้องไปถาม
ท่านปลัดนี่รอท่านปลัดมาอยู่
อ่ะปอก็ยังไม่มาป่ะ
ยัง รอ จะได้พูดคุย อยากเชิญชวนอะไรคนมาเที่ยวที่องค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดบ้าง เราเป็นบุคลากรที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง อ๋อ เที่ยวอยากมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร <laughs> เออมาท่องเที่ยวได้ มาทำธุระได้นะครับ ก็จะมีการปลูกต้นไม้มาดูเซก็ได้นะ
ดูสิ
เออดูเซก็ปลูกต้นมะละกอปลูกอะไรผมเห็นมะละกอมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขา
นี่มันระบายมันระโบย มันระโบยมั่งแล้วนะนี่
เอออะตุ้มกับเกลือตะวานาเด้แม่ก็พนักงานก็โยมโบะโยมโอย
ต้องเปาะต้องนี่มือแต่เรื่องไง
เออเบาะต้องเบาะต้องสลาให้เนาะประมาณนี้กันแล้วกันเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะครับ ก็เชิญชวนกันแล้วกันใครมีโอกาสว่างก็มานั่งพูดคุยมากินกาแฟได้ปะ
ได้
เออเห็นไหมล่ะฮะเขากินกาแฟได้
กินไหมมีนะ
ไม่กินก็กินมาแล้ว
อะไร
พเนทมมาได้ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้